เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายตลอดแบบไม่จ่ายไม่ได้ แต่โชคดีที่การเงินของคุณยังไม่ถึงกับขั้นต้องติดขัด เรื่องของการงานคุณก็ต้องกุมขมับโดยไม่รู้ตัว เพราะการทำงานมีการแข่งขันกันสูง ต้องมีการคิดการพัฒนาและการแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนรักจะคอยช่วยเหลือและประคับประคองครอบครัวเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินคล่องตัวดี สามารถทำมาหากินได้สะดวกราบรื่นไม่มีปัญหา เรื่องของการงาน การงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขององค์กรหรือตัวคุณเองเรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยังอยู่ในเกณฑ์ดี มีความราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่ก็ยังไม่ถึงกับขั้นตกลงปรงใจคบหากับใครอย่างจริงจัง สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเรื่องให้ใช้จ่ายตลอด เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลย แม้ว่าจะพยายามเก็บเงินเท่าไหร่ก็ตามเรื่องของการงานช่วงนี้จะต้องมีงานราษฎร์งานหลวงเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง จนแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังรักกันเหมือนเดิม แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารัก แต่คุณเฉยๆ เพราะในใจยังลืมใครบางคนไม่ได้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน เรื่องของเงินเงินทองทอง มีโอกาสดีมาก และมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณทดสอบความสามารถของคุณเล็กน้อย โดยส่วนรวมถือว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ดี เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เกิดอาการเบื่อๆกันบ้างเล็กน้อย ส่วนคนโสด มีความสุขกับชีวิตอิสระ แบบไม่มีใครมาวุ่นวายในชีวิต สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน คุณจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก แต่ก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานอยู่ในเกณฑ์ดี แม้ว่าคนอื่นๆจะเครียดหน้าดำหน้าแดงก็ตาม แต่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสแล้ว ยังทำงานได้ไปเรื่อยๆ อาจมีปัญหาบ้าง แต่ก็เป็นเพียงปัญหาเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงมาก แม้ว่าจะค่อยๆได้บอกความรู้สึกในใจออกมา แต่จริงๆแล้วในใจนั้นรักกันมาก ส่วนคนโสด แม้ว่าจะได้พบและพูดคุยกับใครบางคน แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกล เพราะรักครั้งนี้ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์อีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน หากช่วงนี้ต้องลงนามสัญญาหรือรวมหุ้นทำธุรกิจทางการเงิน ควรจะตรวจสอบเอกสารให้ดีก่อน เพราะจะมีเกณฑ์โดนเอาเปรียบได้ เรื่องของการงานช่วงนี้อุปสรรคปัญหายังมีอยู่ แต่ก็เบาลงกว่าเดิมมาก ความสำเร็จในเรื่องของการงานช่วงนี้เริ่มปรากฏให้เห็นทีละนิด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักค่อนข้างที่จะห่างเหิน ทางที่ดีควรหาโอกาสกระชับความสัมพันธ์กันบ้าง ส่วนคนโสดยังโสด เพราะช่วงนี้ชีวิตวุ่นวายและต้องจัดการเรื่องบางเรื่อง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เพราะจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ยิ่งทำธุรกิจเสริมก็ยิ่งดีมาก เรื่องของการงานขอให้คุณเตรียมตัวไว้ เพราะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ และได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงในไม่ช้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสด ตอนนี้ก็ต้องตามหารักแท้กันไปสักพัก ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ